สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ ที วี Survey รายการดีๆที่ใครก็อยากดู กับผมหุ้นธนายพัฒน์จันทร์สว่าง สำหรับหัวข้อในวันนี้คือ ปีนี้คุณอยากลอยกระทงกับใคร เราไปฟังความคิดเห็นของเด็กสยามกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพาครับผม
อ่าลอยกระทงปีนี้อยากลอยกับใครและลอยที่ไหนครับ
ลอยกับเพื่อนครับ ก็น่าจะลอยที่บ้านครับผม เพราะว่า ไปไกลเดี๋ยวโดน นะครับเดี๋ยว ก็คงจะลอยกับเพื่อนครับครับ
สวัสดีครับลอยกระทงปีนี้คุณอยากไปลอยกับใคร ลอยที่ไหน ตอบหน่อยดิครับผม ตอบหน่อยครับอะไรนะครับ
ก็คงไปกับครอบครัวค่ะน่าจะเป็นแถวกรุงเทพเนี่ยค่ะ
อ่าลอยกระทงปีนี้อยากไปลอยกับใครที่ไหนครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะต้องไปกับครอบครัวนะคะโดยเฉพาะไปกับสามีค่ะต้องมีความสุขที่สุดค่ะ
อยากไปลอย แถวสะพานตากสินลอยกับแฟนค่ะ
อยากไปลอยที่เอเชียทีคค่ะ ไปลอยกับคนรู้ใจค่ะ
คงลอยคนเดียวละมั้งลอยที่บ้านเพราะว่าหน้าบ้านเป็นคลอง
ไปกับครอบครัวค่ะกับพ่อแม่ลูกนะคะ ไปที่ไหนล่ะคะคงจะใกล้ๆบ้านไม่ไปไกลนะคะก็แถว ทหารอากาศบ้านอยู่ดอนเมือง ค่ะ
ลอยกับเพื่อนๆค่ะเพื่อนที่สนิทในสาขาในกลุ่มด้วยกันนะคะ ไปลอยกับครอบครัวค่ะ
ก็นัดเพื่อนที่สาขาไว้ครับว่าจะไปลอยด้วยกันแต่ต้องดูก่อนว่าแต่ละคนว่างตรงกันหรือเปล่าครับผมแต่ใจจริงๆก็อยากลอยกับครอบครัวครับผมแต่เป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับครอบครัวก็ขอลอยกับเพื่อนละกันครับปีนี้
สวัสดีครับอาจารย์ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ uh, I'm Sumit.
I'm Sumit. อ่าลอยกระทงปีนี้อาจารย์จะไปลอยกับใครครับ
uh, เป็น uh, แฟน ครับ
และอาจารย์จะไปลอยที่ไหนครับ
uh, Chao Phraya River. I think I will go to Chao Phraya River.
อยากไปลอยกับพี่มากกี้ค่ะ
ไปลอยที่ที่ไหนครับ
ยังไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ปีนี้เหรอคะอยากไปลอยกับแม่ค่ะ ก็คงไปแถวแถวบ้านนะคะแถวพระรามเจ็ด ลอยกับลูก
ถ้าถ้าถามจริงๆเลยนะ อยากลอยกับใครดีอะณเดชน์
ลอยลอยที่ไหนครับลอย
อ๋อพอดีบ้านอยู่พัทยาค่ะก็คงไปลอยที่ชายหาด
ลอยลอยที่ไหนครับ
อ่าก็เป็นพัทยาเหมือนกันค่ะ เชิญไปลอยที่พัทยาได้นะคะ ที่เที่ยวเยอะแยะเลย สนุกมาก
ลอยกับที่รักครับ ไปลอยที่ตุ่มหลังบ้านนะครับ
อยากลอยกับกับแฟนไม่งั้นก็กับครอบครัวค่ะ อยู่ขอนแก่นค่ะ
ลอยกับแฟนค่ะ ลอยที่ไหนก็ได้ขอให้ได้ไปกับแฟนค่ะ
ชื่อนฤทธิ์ครับ
ลอยกระทงปีนี้คุณอยากลอยกับใครครับ
ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่รู้จะให้ลอยกับใคร
ใจจริงๆนะอยากลอยกับครอบครัวลอยกับคุณพ่อคุณแม่ แต่เนื่องจากอยู่ทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะอยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะเป็นลอยกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าใช่น่าจะเป็นสะพานพระรามแปดแม่น้ำเจ้าพระยาใช่
โอเคครับขอบคุณครับผม
เอาแล้วพิธีกรไปลอยที่ไหนคะเนี่ยปีนี้
ลอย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 
ลอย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 กระทง
อ่าน่าจะอ่าถนนพระอาทิตย์
ถนนพระอาทิตย์แล้วลอยกับใครคะ
น่าจะลอยกับเพื่อนครับ
ลอยกับเพื่อน
ครับผม
เปล่าจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
โอเค
ลอยกับเพื่อน แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นของเด็กเทคโนสยาม เราไปชมผลสำรวจกันเลยดีกว่า อันดับที่สามได้แก่ อ่าเพื่อน อันดับที่สอง ได้แก่ ครอบครัว อันดับที่หนึ่งได้แก่ทาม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  แฟนนั่นเองครับผมจบแล้วนะครับกับผลสำรวจสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีหัวข้ออะไรมาแนะนำติดตามได้ในรายการ TV Survey ส่วนสัปดาห์นี้ผมขอไปลอยก่อนแล้วครับผม <coughs>